สวัสดีทักทายค่ะ วันนี้เรามาทำภารกิจที่นี่กันค่ะ
แน่ๆเราก็เจอเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะคะมายืนต้อนรับพวกเรากันอยู่นั่นเอง
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราต้องมาทำภารกิจของครั้งนี้นะคะเต็นท์ของเพื่อนที่เขามาก่อนเราอยู่แล้วนะคะ
นี่ก็คือ
ขณะที่พวกผู้ชายเขากำลังประชุมกันว่าหรือพรุ่งนี้เขามีแผนการทำงานกันเป็นยังไงนะคะ เราก็พามาเดินเล่นค่ะ เราจะพามาดูธีมในบ้านที่เราอยู่กันนะคะ วันนี้ลักษณะข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะคะครั้งที่เราตกแต่งในบ้านการเดินทางแต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเริ่มหิวแล้วนะคะ
แต่ละครั้ง เดินไปเดินมาเราก็เริ่ม
ทุกคนเราไปดูก่อนว่าบ้านข้างๆเขามีอะไรกินกันค่ะ
มีอะไรกิน ไปดูค่ะ
แตงโมค่ะทุกคน
There is no official place to swim.
ขนม
So if some people are close, you just will say, uh, "Are you okay if I just swim naked?"
ทุกกินค่ะ ขนมปัง
And people are
หิวเรารออาหารอยู่เหมือนกันนะทุกคน
No, you taught German in school.
นี่เขาก็อยู่
We have to learn German in school.
หนึ่งหนึ่งในนี้
Uh,
อืออือ ฮึ
down there by the, the uh, Viking uh, thing,
อื ม
It's like candy.
the Viking farm, they have this Viking market.
It's nice taste.
Okay.
เมื่อทุกคนอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะคะ ทุกคนคืนนี้พวกเราก็ต้องเตรียมตัวไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมเข้านอนกันได้เลยค่ะว่าเพื่อนๆทุกคนคงชอบคลิปที่เรานำเสนอวันนี้นะคะการรับชมนะคะ
หลังจากนั้น หวัง ขอบคุณสำหรับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน
สำหรับคืน